ประมาณสี่สี่วากว่า ยาวมันยาวมากไปก็เลยเรียกจะวิดน้ำในบ่อนี่เลิกเลิกใช้ ก็จะใช้น้ำตื้นๆก็มาตัดออก มันยาวต้องสี่วากว่า ก็เอาเลื่อยมาตัดออก ตัดเอาท้ายมันออก ท้ายออกแค่นี้ แล้วก็มาตัด แล้วก็มาตัดตรงนี้ออกอีกท่อนหนึ่งเอาให้มันเหลือสองวากว่าๆตัดตัดขาดไปแล้ว ยกเก็บ ตัดตัดขาดตัดขาดไปแล้วก็ เอาท่อนที่ตัดออกท้าย เอาเอาท่อน ท่อนท้ายที่ตัดออกเอามาต่อตรงนี้ ต่อตรงเนี้ยมันมันก็จะกลายเป็นท่อยาวสองวากว่าๆพอเอาออกไปได้โละสองวาแล้ว ทีนี้ก็เอาเพลา แกนเพลามันก็ใช้ได้ ก็เอาเพลาเนี่ยเอาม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 าต่ออย่างเก่าได้ คือเราไม่ต้องไปซื้อเพลา ตัดออกเสร็จ นี่มันจะประมาณไม่เกินห้าร้อยบาท แล้วต่อแล้วก็เอาเอาเพลาเก่า แล้วเก่าที่ตัดออกเนี่ย เอามาใส่อย่างเก่า เพลายาวนี่ไม่ต้องซื้อ มันก็จะทุ่นไป นี่เราก็จะได้ใช้ท่อสั้น แล้วก็ท่อหน้าหกก็จะยกเบา เดี๋ยวพวกนี้ก็จะไปโอ้ไปทำตอนนี้ตัดไปก่อน ทุกอย่างเหมือนเหมือนท่อซื้อใหม่หมด